สรรพสิ่งน้ำครับ
ทำจากอะไรฮะ
ทำจากหลายส่วนเลยครับน้ำนั้นนะครับสำคัญมากเลยเกษตรกรถ้าไม่ได้น้ำ ก็จะไปไม่รอดครับ เราต้องหาน้ำเพิ่มโดยการขุดเจาะ บ่อบาดาล สำหรับผมนั้นผมใช้โซลาร์เซลล์
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ท่ามกลางพืชผักสวนครัวนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสวนของคุณลุงปัญญา ก็มาดูกันว่า1 ไร่ 1 แสนจะทำกันยังไง ทำยังไงครับคุณลุง
ครับขั้นแรกก็ขุดแปลงครับ
ขุดแปลงเลย
ครับครับครับขุดแปลงใช้เนื้อที่แค่1 ไร่เท่านั้นเอง
ครับ
ครับไม่ต้องเอามากครับเดี๋ยวทำไม่ไหว ครับพอขุดแปลงได้เนาะครับ ผมขุดแปลงตั้งแต่วันที่ 11 เมษาก่อนสงกรานต์นะครับ 11 เมษายน 2561 ครับ ทีนี้พอเราได้แปลงพอประมาณเดือนพฤษภามิถุนาถ้าเราได้น้ำประมาณครึ่งคลองหรือ ขนาดนี้ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับนะ เราก็ ให้ซื้อพันธุ์ปลามา เป็นปลาดุกอุย 15,000 ตัว ครับ ขุดแปลงในแปลงนั้นจะต้อง ผ้าแยงสีเขียวล้อมรอบป้องกันพวกงูพวกอะไรเพื่อให้ปลาเรา อยู่มากที่สุด ครับทีนี้ เราคิดให้เลยว่าปลา 15,000 ตัว ตายไป 5,000 ตัว ครับ เมื่อตายไป 5,000 ตัวเราเลี้ยงด้วย อาหารที่เราปั้นเอง นะครับตามที่เราเรียนจากอาจารย์นะครับ9 เดือน 9 เดือน มันตายไป 5,000 ตัวเหลือ 10,000 ตัวเนาะครับ 10,000 ตัวเราสามารถขายได้แปรรูปขายได้สามารถที่ปลูกแบบสามเส้า ครับแบบทีหน่อยครับ นี่หลุมแต่ละหลุมนี่ ครับอันนี้หลุมหนึ่งอันนี้หลุมหนึ่งอันนี้หลุมหนึ่งครับแล้วก็วางแค่ข้อเดียวข้อเดียวข้อเดียวไป ครับในบริเวณ ที่นี้ก็เราก็สามารถแซมกล้วย น้ำว้า1 2 3 4 5แซมเข้าไปเพื่อให้ต้นอ้อยเรา จะได้สูงชะลูดแข่งกับนี่ เราจะได้ลำยาวแล้วข้อมันก็จะยาวด้วย ครับ แล้วก็ปลูกแซมไปเลยครับมะเขือพวงพริก อะไรเท่าที่นี่ แซมไปในนี้ครับ สามารถปลูกได้หมดครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาเก็บกินได้แตงโม เราก็มีให้ครับ นี่บังเอิญเราปลูกไว้ก่อนแล้วเนาะมันก็นี่พวกอันนี้เกาลัด ครับ อันนี้ก็ พวก ปุ๋ยต่างๆก็เนี่ยพวก หญ้าทั้งหลายทั้งมวลนี่แหละครับ
อืม
ครับ ได้หมดเลยครับท่าน ครับ นี่มะละกอก็เอามาโยนโยนก็ขึ้นนะครับ เอาเม็ดมาโยนโยนใส่ก็ ไม่ต้องปลูกแล้วครับตอนนี้ครับ
อืม
นี่สำหรับที่แปลงเล็ก ก็ทำแปลงแค่ทำแค่นี้พอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 กอ 9 กอคิดกอแล้ว500มัน9 5 45ได้แล้วครับ สามารถตอบโจทย์ได้ภายใน1 ปี อายุ9 เดือนก็สามารถ ตัดไปคั้นได้ครับ เนี่ยถ้าเกษตรกร แต่ทางนี้ทางนั้นแหละต้อง ใช้ความขยันหน่อยครับ
ถ้าเผื่อเกษตรกรสนใจที่นี่พร้อมที่จะให้ความรู้ไหม
ให้100%เลยครับให้ครบทุกอย่างผมไม่มีการปิดบังใดๆทั้งสิ้น ถ้าพร้อมนะครับถ้านี่ อยากจะให้ทำมากๆด้วย เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนอาจารย์ที่สอนว่ามันยั่งยืนแล้วก็มีสุข แค่นี้แหละครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเรามีผลกระทบอะไรไหม
ผมไม่มีอะไรเลยเพราะว่าของในแปลงเราก็ มีกินพร้อม วันไหนเราจะกินปลาแล้วก็ไปหว่านปลาเอามา ครับ เครื่องแกงเครื่องต้มปลาก็เราก็มีพร้อมหมด อย่างนี้ครับ เราคือทำยังไงให้เราลดรายจ่ายมากที่สุดเกลือแหละเราต้องซื้อ
ครับให้อาจารย์พูดถึง เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางของในหลวงที่ทำมามันได้ผลจริงในหลวงเลยฮะ
ครับถ้าทฤษฎีใหม่ตามที่พ่อหลวงให้ทำนั้น ท่าน ถ้าทำแล้วมันก็ได้ผลจริงครับ ถ้าไม่ทำก็ ผมว่าไม่เกิดประโยชน์ทำแล้วแบบทิ้งๆขว้างๆก็ไม่ได้ทำแล้วต้องทำให้ต่อสม่ำเสมอ นะครับถึงจะได้ครับ อย่างนี้ครับ ท่านได้สอนไว้ดีที่สุดของโลกเลยครับผมเชื่อ และด้วยจากการปฏิบัติเองอย่างนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วครับ สรุปสั้นๆแค่นี้เลยครับถ้าไม่ทำไม่รู้ครับต้องทำด้วยตัวเอง การน้ำนั้นนะครับสำคัญมากเลยเกษตรกรถ้าไม่ได้น้ำ ก็จะไปไม่รอดครับ เราต้องหาน้ำเพิ่มโดยการขุดเจาะ บ่อบาดาล สำหรับผมนั้นผมใช้โซลาร์เซลล์ ครับทีนี้เราก็ บางส่วนผมแบ่งเป็นส่วนๆครับส่วนหนึ่งเราก็ต่อท่อใช้ถังสูงเพื่อที่จะใช้สปริงเกอร์ บริหารจัดการน้ำ ให้เราก็เปิดในระหว่างที่เปิดตัวนั้น อีกส่วนหนึ่ง เราก็ใช้ ไรโวแค่ ตัวเล็กๆ1 นิ้วโดยใช้ท่อ และก็สายยางรดไป ครับอีกข้างหนึ่งเปิด อีกข้างหนึ่งเรารดเอง แค่นี้เราก็สามารถที่จะ บริหารจัดการน้ำได้เต็มแปลง โดยคนเดียวได้ ครับไม่ต้องใช้คนงานอะไรเลยเพราะว่าคนงานนั้นผมว่า เขามาเล่นๆเฉยๆไม่ได้ทำงานให้เรา อย่างนี้ผมมีว่าแล้วเราก็ ไม่ประหยัดต้นทุน วันละ350 บาทนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายครับ
ทำไงถึงจะมีน้ำได้ใช้ทั้งปีครับ
ครับทำโดยบ่อบาดาลครับ เราเอาน้ำบ่อบาดาลมาช่วยครับ โดยใช้โซลาร์เซลล์ กลางวันเขาก็ไหลให้เราตลอด อย่างนี้ครับ ใครจะมาเอาก็ให้ขุดแปลงเอาไว้เลย ขุดแปลงเสร็จก็ ขุดจากนี้ไปก็ คุณก็เอาไปลงเลย ครับอย่างนี้ครับ ครับนี่ครับอันนี้มีหลากหลายครับคุณจะกินผัดกินอะไร อันนี้ครับยี่ราพวกอะไรนี่นี่ครับ มันมีมาหมด ยังไม่ได้นี่เลยครับ ขอให้มีหลากหลายเอาไว้ก็แล้วกันครับมันไม่อดอย่างน้อยเราได้กิน ไม่กินเสร็จแล้วแจกก่อนเหลือจากแจกค่อยนี่ครับ ค่อยขาย ครับ
ลุงยืนยันหน่อยว่าทำ1 ไร่ 1 แสนมันได้จริง
ได้จริงครับ
พูดเลย
ผมยืนยันเลยครับว่า1 ไร่ 1 แสนได้จริงครับ แล้วก็ อยู่ที่ท่าน จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับท่านเองได้แค่นั้นเองครับ ครับ ต้นไม้บางอย่างบางตัวอย่างมะละกอตัวนี้ครับ เอาแค่เมล็ดมาโยนโยนเขาก็ขึ้นให้แล้ว ไม่ต้องปลูกครับ อย่างนี้ครับ นี่เขาขึ้นเองครับ ต้นนี้ครับและแข็งแรงด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เท่านั้นแหละ แต่เช็คดูแล้วกรอบ ครับ <laughs> ไอ้นั่นหนานเฉาเวยสมุนไพร ครับ
ดูแลยากไหมใส่ปุ๋ยอะไรปกติ
ปุ๋ยสรรพสิ่งครับ มีนี่ปุ๋ยไปดูเลยครับมีตัวมีไม่กี่อย่างครับ ที่เรากำลังจะเรียนกันอยู่เนี่ย
สูตรปุ๋ยของเราที่นี่เป็นปุ๋ยลักษณะแบบไหน
เป็น
ทำแบบไหน
มีทั้งแห้งมีทั้งน้ำ มีสองตัวอันนี้กันเลยครับควบคู่กันไปเลย ครับ
แตกต่างจากที่อื่นเนี่ย
แตกต่างเลยครับชัดเจนเลยครับ ไอ้ง้วนดินเนี่ยคือจุลินทรีย์นั่นเองครับ ง้วนดิน คือจุลินทรีย์นั่นเองครับ เมื่อเราฝังก้อนอยู่ข้างในข้างล่างนี้เขาก็จะทำงานให้เราเลย เวลาเราใส่ปุ๋ยอะไรไปปุ๋ยโคกปุ๋ยอะไรไปเขาก็จะมาย่อยสลายให้เรา นี่เลยครับเราเป็นผู้ช่วยให้เราครับ ซึ่งที่อื่นไม่มีครับ สรรพสิ่งน้ำครับ
ทำจากอะไรฮะ
ทำจากหลายส่วนเลยครับมันมีครับต่อ พอเราทำตัวนี้ได้เราก็มาทำไล่ลูก น้ำยกกำลัง เอาตัวนี้มาขยายนี่เห็นก๊าซมีเทนมันจะพุดพุดพุดขึ้นมานี่ มาอยู่ในนี้ครับนี่ผมจะเอาก๊าซมีเทนมาอยู่ในน้ำสะอาดตรงนี้ ครับ เอาตัวนี้ขยายมาเป็น น้ำยกกำลัง ครับ น้ำยกกำลังนี่ก็ ท่านลองคิดดูว่าจากตัวนี้มาทำน้ำยกกำลังมันก็มีกากน้ำตาล รำ น้ำหมักปลาน้ำหมักผลไม้ นี่ มันมีหลายตัวอยู่ในนี้ทำให้ มันสุดยอดอยู่ในนี้เลยครับ ใช้ก็ไม่ได้ใช้เลยแค่3ช้อนฉีดพ่นทางใบ ถ้าใช้หลุมก็ประมาณครึ่งแก้วต่อน้ำ20 ลิตร แค่นั้นเอง ใช้ได้ทั้งแปลงนาใช้ได้ทั้งหลุมใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ ครับ ตรงนี้ อันนี้พลังง้วนดิน ครับ อันนี้เอกสารที่อบรมอันนี้ก็คือ1 ไร่ 1 แสน ครับอันนี้ก็คือแปลง อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยครับ
อืม
อยากกินแตงอยากกินอะไรก็ไปลงไปเลย นี่มะละกอ อันนี้พอดีผมทำเกษตรอินทรีย์ก็ได้รับรอง จากนะครับ จะกินอะไร ทำให้ครบทุกอย่างเลยครับนี่ ครับ เดี๋ยวหาให้ครับพ่อ เดี๋ยวผมให้ครับนี่ครับนี่ไหนครับกอเดียวกอละพันเลย ตุ้ยถ่ายเอาไปให้หมดเด้อ เดี๋ยวจะไปทำคนนี้นี่เช่าแต่นาเขาปีนี้ปีที่แล้ว800,000เกือบจะได้ล้านปีนี้คิดว่าจะได้หลักล้าน
เดี๋ยวเท่าไหร่ไม่รู้
จนกว่าจะได้
ผมมันเป็นอยู่แล้วเนี่ย
นะ อ้าว
แต่ก่อนเลี้ยงหมู
ผมยอมรับว่าผมไม่ได้ทำนานแล้วนะ ตอนเป็นเด็ก
อ้าวไหนคณะไหน คณะนี้
หมอบอกเห็นแต่หน้าเฮียโอต้อง
เรียน 3 วัน
นั่งพัก
เอาได้เยอะๆเลย
2 คืน3 วัน 2 คืน มันถึงจะได้เท่านี้นะถึงจะได้เท่านี้เขาเรียกว่าฟัง คิดวิเคราะห์แล้วก็ลงมือทำนะ ไม่ได้ยินมา
ไอ้นี่กีถา
อ่านมาอย่างเงี้ย
ไอ้นี่กีถา
ครับ
ไม่เท่าลงมือทำ
ไม่จริงแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงท่านต้องพิสูจน์ทำกับมือให้เห็นกับมือของท่านเอง ถึงจะบอกว่าจริงนะ พระพุทธเจ้า
อยู่ได้สบาย ครับผมครับ แล้วก็กลบครับ แล้วก็กลบนิดหน่อยครับกลบนิดหน่อยไม่ต้องเอาเก่ง ไม่งั้นไม่นี่ มาดูอันนี้ของผมนี่ ครับ
แล้วทีนี้จะลงเป็นไอ้
ทำไปเถอะครับ
20 ไร่อะใช้รถมันต้องใช้รถปลูกเหมือนสวนเลยครับ
ผมไม่รู้ได้ ผมไม่รู้เลยนะ ผมไม่รู้
อ๋อออกหันหัวทิศตะวันออกหมด
ครับครับต้องนี่ให้เขาสังเคราะห์แสงได้ดีครับ
อ๋อครับผม
ครับ ครับพยายามถ้าน้อยถ้าเหลือน้อยลำมันจะนี้ครับลำจะใหญ่
อ๋อครับผม
ครับ ครับนี่ ข้อต้องได้ให้ได้คืบหนึ่ง
ครับ
อันนี้เจออันนี้ เจอแรง
ครับผม
ครับบางทีก็สปริงเกอร์ไม่ถึง อะไรก็นี่ครับนี่
ครับผม ถ้าในสมบูรณ์เขาก็จะได้คืบหนึ่ง
ครับก็ได้คืบหนึ่ง
อ๋อ
ข้อที่สมบูรณ์
ครับผม
ครับให้ได้คืบหนึ่งสังเกตอันนี้ไม่นี่ไม่ได้แล้วนี่
ให้คุณลุงปัญญาช่วยพูดถึงแนวคิดสำหรับใครก็ตามที่สนใจอยากจะมาทำ1ไร่1แสนนะครับ อยากให้คุณลุงปัญญาฝากนิดนึงครับผม
ครับผมยินดีมากเลยครับเกษตรกรครับ ควรจะคิดใหม่ เคยคิดปลูกพืชแบบเดิมๆ ทำซ้ำๆให้เลิกทำซะ นะครับแล้วท่านมาเปลี่ยนทำ1 ไร่ 1 แสนท่านจะตอบโจทย์ได้ ภายในทันทีเลยครับภายในอย่างรวดเร็วเลยผมว่า1 ปีก็น่าจะได้แล้วครับ แค่นี้เลยครับไม่ต้องอะไร
โอเค ไปอีก
ไม่ให้ทำเยอะ
โอเค
ครับ แค่นี้ก็พอแล้ว ครับ
แค่นี้
ครับแค่นี้
แค่1ไร่ก็พอแล้ว
แค่หนึ่งได้ก็พอแล้วครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปัญญามากครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ